นี่โอ้โห ปลาอะไรครับเนี่ย บะบูครับทุกคน ไปยังเบ็ด เหยียบปลา เหยียบปลาเต็มเลย ปลาแทงเท้าครับทุกคนนี่ สุดปะล่ะ ตอนนี้วิทย์ปลาบ่อโจรบ่อแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลาหาไม่เจอแล้วเดี๋ยวมาครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะหมานแค่ไหนจะได้ปลากี่ตัวครับมาเดี๋ยวลองมาเทกัน ยังหมดยัง ยังไม่หมด นี่หมดละ เป็นไงทุกคน สุดจัดไหมพี่เซนเมน ด้วยตัวนี้ดิไซส์นี่โอ้โห นี่บ่อเดียวนะเนี่ย ของแท้ดูดีดูดีโอ้โห นี่เดี๋ยวบะบู บะบู นี่เป็นไงครับเพื่อนๆยังหมานแค่วิทปลาบ่อโจรหลุมเดียวนะครับยังได้ขนาดนี้พอทำกับข้าวไปสองมื้อแล้วครับถ้าชอบคลิปสนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ